แต่คนละคน
แต่คนละคนแต่ชื่อเหมือนกันครับ หรืออาจจะเป็นตัวจริงตัวปลอม
เออ
อันนี้ต้องมีการพิสูจน์ครับ
คนแรกเป็นมดเขียว
โอ้
คนที่สองนี่เป็น
พื้นบ้าน
ผู้ ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ใหญ่บ้าน ชื่อเหมือนกัน นี่มันแตกต่างกันตรงชุดที่สวมที่ใส่นี่แหละครับ ไอ้ทีแรกเมื่อกี้อเวนเจอร์นะครับแม่โชว์เป้าด้วยครับ ตอนนี้ไม่โชว์เป้าโชว์ผ้าขาวม้ากระรองเท้าแตะ ขโมยของคนข้างบ้านมา
อย่าลืมนะเคี้ยวหมากด้วยนั่นน่ะ
เคี้ยวหมากด้วย
เคี้ยวหมากด้วย
ระวัง นี่ กรรมการดูแล้ว
นั่น
ต้องหัน
หันมาว่าอะไรเรา
มาว่าเราหันมาด่าโฆษก
เออ
เห็นว่าโฆษกไม่ให้คะแนน มีการไหว้ก่อนครับ
ธรรมะธรรมโมนะใส่เสื้อปฏิบัติธรรมเออ
จากสาธุ สาธุ ไหว้เจ้าที่เจ้าทางอมหนึ่งแอดอมหนึ่งอุยเปิกแอเปิกกระตูยเปสยาจำไรบานโบปีนาบานโบปีพวกครันออมสิทธิสวาหะพอแล้ว อี อีโน เอาละครับนี่ คอยฟังเสียงแอกเขาลำดับที่สอง ฟังครับ ก็สิเลยแอกทรยศแอกทรยศ แม่มันเจาะหัวเจ้าของกลับไปบ้านประหารชีวิต แน่ ลง เอาฟังตั้งใจฟังครับ โน่ เอาขออีกรอบหนึ่งครับขออีกรอบหนึ่ง หมดเวลายังครับ
ใจเย็นใจเย็นผู้ใหญ่
ถ้านกหวีดเป่าดังแล้วก็หมดเวลานะ
ไปเป็นทายกวัดอยู่นานไงเลยไม่ได้แกว่ง
โน่โน่ยียีเอกทรยศยีเอกระบาลยีระมอล โมโหด่าเอก ตอนนี้ ลงตัวแล้วครับ นี่อ่อนช้อย เมียสั่งบอกว่าต้องทำอย่างนี้นะฉันถ่ายวิดีโอด้วย เขาเคี้ยวหมากมาด้วยนะครับไม่ใช่หมากฝรั่ง นี่ ก็เสด็จติด ยังไม่หมดเวลาอีกนี่ เอาละเอาใหม่ เวลายังไม่หมด ฉันเอาใหม่ นู่น ขนาดเอาใหม่นะเป็นครั้งที่สามแล้ว
เขียวไอ้มดเขียวก็มายืนกำกับอยู่นั่นเห็นไหม
ไอ้มดเขียวแกมาทำให้เขาเสียสมาธิ
กลางปีกอีกโอ้ยทำให้เขาเสียสมาธิอ้อ
เขาจะตั้งคะแนนแกตรงนี้แหละอี แม่ มีตัวที่มาคอยรังควานเขาอีกมันก็เป็นอะไรนะเป็นบรรยากาศสนุกสนานที่รายการเรานะครับดูกัน
ทดสอบ อาจารย์ครับ